ลองสังเกตดูว่าทุกวันนี้โลกของเราใครกันที่ยังคงสงบนิ่ง แต่กลับเป็นผู้ที่ได้รับความเคารพและมีอิทธิพลมากที่สุด นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นกลยุทธ์ลับที่คนฉลาดทั่วโลกใช้กัน เพราะความนิ่งไม่ใช่แค่การไม่พูด แต่เป็นพลังเงียบที่ช่วยให้พวกเขาคิดชัด มองไกลและควบคุมทุกสถานการณ์ได้อย่างเหนือชั้น วันนี้เราจะพาคุณเปิดประตูสู่ความลับของความนิ่ง ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน คนฉลาดรู้ว่าการนิ่งและรอเวลาคือกลยุทธ์ที่ทรงพลังที่สุด ความนิ่งไม่ใช่แค่การเงียบเฉย แต่เป็นศิลปะของการควบคุมตัวเองและใช้สติอย่างมีชั้นเชิง หนึ่ง ความนิ่งช่วยให้มองเห็นภาพรวมชัดเจนกว่า เมื่อใจนิ่งเราจะไม่ถูกความเร่งรีบ หรืออารมณ์ชั่ววูบครอบงำ คนฉลาดจึงใช้ความนิ่งเป็นเหมือนระยะห่าง เพื่อดูสถานการณ์อย่างเป็นกลาง สามารถประเมินข้อมูล วิเคราะห์ความเป็นไปได้ และวางแผนได้ดีกว่า หลายคนเร่งรีบตัดสินใจ พูดมากเพื่อให้ตัวเองถูกเห็นและได้ยิน แต่คนฉลาดกลับเลือกความนิ่งเป็นกลยุทธ์ที่ทรงพลัง ความนิ่งไม่ใช่แค่การเงียบ แต่เป็นการใช้พลังใจและสมอง เพื่อมองเห็นภาพรวมอย่างชัดเจนกว่าใคร จิตวิทยาของความนิ่งที่เหนือกว่า ความนิ่งช่วยเพิ่มพื้นที่ว่างในสมอง เมื่อเราเงียบ เราปล่อยให้สมองได้ประมวลผลข้อมูลอย่างเต็มที่ ไม่รีบตอบสนอง ไม่รีบตัดสินใจ ทำให้เรามองเห็นบริบทและภาพรวมที่คนอื่นพลาดไป การนิ่งทำให้ลดอคติในการตัดสินใจ ความเร่งรีบทำให้เกิดอคติความคิด เช่น ตัดสินคนอื่นเร็วเกินไป หรือรีบเชื่อข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน ความนิ่งช่วยให้เรามีเวลาตั้งคำถาม นิ่งคือสัญญาณของความมั่นคงและความมั่นใจ คนที่นิ่งไม่รีบพูด แสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเอง พวกเขาไม่ต้องเร่งแสดงความคิด เพราะรู้ว่าความชัดเจนเกิดจากการพิจารณาอย่างรอบคอบ พฤติกรรมของคนฉลาดที่ใช้ความนิ่ง พฤติกรรม ผลลัพธ์ ฟังอย่างตั้งใจโดยไม่ขัดจังหวะ เข้าใจมุมมองของคนอื่นอย่างลึกซึ้ง รอเวลาที่เหมาะสมก่อนตอบคำถาม หรือแสดงความคิดเห็น คำตอบมีน้ำหนักและชัดเจน สังเกตรายละเอียดเล็กน้อยในสถานการณ์ มองเห็นภาพรวมที่ซับซ้อนและครบถ้วน ไม่รีบแสดงอารมณ์เมื่อเจอความขัดแย้ง ควบคุมสถานการณ์ได้ดี และลดความตึงเครียด ทำไมความนิ่งจึงเป็นกลยุทธ์ลับของคนฉลาด ช่วยให้เห็นความเชื่อมโยงของข้อมูลที่คนพูดมากหลายคนมองข้าม เปิดโอกาสให้สมองได้คิดวิเคราะห์ แทนการตอบสนองแบบอัตโนมัติ เป็นการแสดงออกถึงความมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ ซึ่งช่วยสร้างความน่าเชื่อถือและเสน่ห์เฉพาะตัว ช่วยให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ฟังที่ดีและใส่ใจ ซึ่งส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ ฉะนั้น ในความเงียบภาพรวมของโลกจะชัดเจนขึ้น คนที่ใช้ความนิ่งเป็นกลยุทธ์ ไม่ได้เงียบเพื่อหยุดพูด แต่เงียบเพื่อมองโลกอย่างลึกซึ้ง มองเห็นความเชื่อมโยงที่ซ่อนอยู่ และเข้าใจภาพรวมได้ครบถ้วนกว่าใคร ความนิ่งคือพลังที่มองไม่เห็น แต่เป็นกุญแจสู่ความฉลาดที่แท้จริง สอง ความนิ่งเป็นเกราะป้องกันการตัดสินใจผิดพลาด ในสถานการณ์ตึงเครียดหรือกดดัน ถ้ารีบตอบโต้ทันที มักจะเกิดความผิดพลาดง่าย คนฉลาดรู้ดีว่าการนิ่งสักนิดช่วยลดความเสี่ยง และเปิดโอกาสให้สมองประมวลผลอย่างถี่ถ้วนก่อนลงมือทำ การรีบตัดสินใจคือสิ่งที่หลายคนเข้าใจว่าทันเกม แต่สำหรับคนฉลาด พวกเขารู้ว่าความนิ่งต่างหาก คือสิ่งที่ทำให้ไม่พลาด ไม่ใช่เพราะพวกเขาคิดช้ากว่าใคร แต่เพราะพวกเขาหยุดเพื่อมองให้ลึกก่อนจะขยับทุกก้าวอย่างมั่นคง จิตวิทยาของความนิ่งที่ช่วยป้องกันความผิดพลาด นิ่งเท่ากับเวลาที่สมองประมวลผลได้ดีขึ้น ช่วงที่เรานิ่ง สมองจะทำงานเชื่อมโยงข้อมูล พิจารณาผลลัพธ์ระยะยาว ไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่ววูบ สิ่งนี้ทำให้ตัดสินใจได้แม่นยำและมีเหตุผลมากขึ้น นิ่งเท่ากับลดอารมณ์นำการตัดสินใจ ความเร่งรีบมักพาเราไปตามอารมณ์ เช่น โกรธ โมโห เสียใจ คนฉลาดรู้ว่า อารมณ์มักเบี่ยงเบนความจริง พวกเขาใช้ความนิ่งเป็นฟิลเตอร์แยกอารมณ์ออกจากเหตุผล นิ่งเท่ากับมองเห็นทางเลือกมากกว่าหนึ่งทาง คนที่นิ่งจะไม่ถูกบีบให้เลือกเพียง ใช่หรือไม่ใช่ พวกเขารู้ว่าบางครั้งทางเลือกที่ดีที่สุดคือ รอดูก่อน และสิ่งนี้เองที่ทำให้ตัดสินใจได้แม่นยำกว่าคนส่วนใหญ่ สะท้อนพลังของความนิ่ง สถานการณ์ คนทั่วไป คนฉลาดที่นิ่ง ถูกตำหนิ รีบโต้กลับหรือแก้ตัว เงียบฟังก่อน แล้วค่อยพูดด้วยเหตุผล มีโอกาสลงทุน รีบลงเงินเพราะกลัวพลาด ถอยกลับมาศึกษา รู้จังหวะที่เหมาะสม มีข่าวลือหรือดราม่า ตัดสินคนจากสิ่งที่ได้ยิน นิ่ง เพื่อสังเกต พิจารณาความจริงที่ซ่อนอยู่ ความรัก ความสัมพันธ์ รีบตัดสินคนจากการกระทำครั้งเดียว ใช้เวลาเพื่อเข้าใจความเป็นมนุษย์อย่างลึกซึ้ง ทำไมคนฉลาดจึงใช้ความนิ่งก่อนการตัดสินใจ เพราะพวกเขารู้ว่าการคิดช้าอย่างรอบคอบดีกว่าคิดเร็วแล้วต้องกลับมาแก้ เพราะความนิ่งช่วยเปิดมุมมองใหม่ที่อารมณ์ร้อนแรงมองไม่เห็น เพราะความนิ่งก่อนขยับทำให้ทุกก้าวมั่นคงและน่าเชื่อถือ ฉะนั้น ความนิ่งไม่ได้แปลว่าไม่ทำอะไร แต่มันคือการรอจังหวะที่ถูกต้องก่อน ลงมือทำอะไรบางอย่างอย่างชาญฉลาด คนฉลาดจึงไม่กลัวที่จะเงียบ เพราะพวกเขารู้ว่าความนิ่งคือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการตัดสินใจที่ไม่พลาดในระยะยาว
สาม ความนิ่งสร้างความเคารพและอำนาจที่แท้จริง จิตวิทยาบอกว่า คนที่นิ่งไม่รีบแสดงความรู้สึกหรือปฏิกิริยา มักถูกมองว่าเป็นคนมีความมั่นใจ และควบคุมตัวเองได้ดี นั่นทำให้คนรอบข้างเกิดความเคารพ และบางครั้งก็สร้างอำนาจทางสังคมโดยไม่ต้องพูดมาก ใครหลายคนคิดว่าเสียงดังคือพลัง แต่สำหรับคนฉลาด พวกเขาเลือกใช้ความนิ่งเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เพราะพวกเขาอ่อนแอหรือยอมแพ้ แต่เพราะพวกเขารู้ว่าพลังที่แท้จริง ไม่ต้องเสียงดังให้ใครกลัว แต่ทำให้คนเงียบเพราะเคารพ จิตวิทยาของความนิ่งที่สร้างอำนาจอย่างลึกซึ้ง นิ่งเท่ากับสร้างแรงดึงดูดแบบไม่ต้องพยายาม เมื่อใครบางคนนิ่งท่ามกลางความโกลาหล เขาจะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของสถานการณ์ทันที คนรอบข้างจะหันมาสังเกตมากกว่ามองข้าม เพราะความนิ่งคือสัญญาณของการควบคุมภายในที่มั่นคง นิ่งเท่ากับทำให้คำพูดมีน้ำหนัก คนที่ไม่พูดพร่ำไม่อธิบายทุกเรื่อง แต่เลือกพูดเฉพาะเวลาจำเป็น คำพูดของเขาจะฟังดูมีอำนาจกว่าคนที่พูดตลอดเวลา ความนิ่งสร้างพื้นที่ให้คนอยากฟัง ไม่ใช่แค่ได้ยิน นิ่งเท่ากับแสดงภาวะผู้นำโดยไม่ต้องประกาศ ความนิ่งทำให้คนรู้สึกว่า เขาคือคนที่คิดรอบด้าน ไม่สะทกสะท้าน ไม่ถูกลากไปด้วยอารมณ์ และนั่นคือภาพของผู้นำที่แท้จริงในสายตาคนอื่น นิ่งได้เปรียบในเกมจิตวิทยา ในการสนทนา การเจรจา หรือความขัดแย้ง คนที่นิ่งมักมีพลังมากกว่า เพราะเขาฟังมากกว่าโต้ เขาสังเกตทั้งคำพูด น้ำเสียง และอารมณ์ เพื่อเข้าใจสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมา และนั่นคือข้อมูลลับที่คนทั่วไปมองข้าม คนที่นิ่งได้ คือคนที่ควบคุมพลังของตัวเองได้ และคนที่ควบคุมพลังตัวเองได้ ย่อมทำให้คนอื่นเคารพ มากกว่าเกรงกลัว ความนิ่งไม่ใช่ความเฉยชา แต่คือความตั้งใจที่เลือกจะไม่ตอบสนอง จนกว่าจะมองเห็นชัด นั่นแหละ คืออำนาจเงียบที่ทรงพลังที่สุดของคนฉลาด สี่ ความนิ่งคือช่องทางสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง คนฉลาดใช้ความนิ่งเพื่อฟังและสังเกตอย่างตั้งใจ ในความเงียบจะได้ยินสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมา ซึ่งช่วยให้เข้าใจคนอื่นได้ลึกกว่า ความสัมพันธ์จึงมีความหมายและมีคุณภาพมากขึ้น ผู้คนส่วนใหญ่ รีบสรุป รีบตัดสิน รีบตอบกลับ แต่คนที่ฉลาดจริง จะเลือกนิ่งแทนที่จะเร่ง เพราะพวกเขารู้ว่าความเข้าใจที่แท้จริงมิได้มาจากการพูดมาก แต่มาจากการเงียบฟังอย่างลึกซึ้ง จิตวิทยาของความนิ่งที่คนทั่วไปมองข้าม นิ่งเพื่อเปิดรับข้อมูลที่คนอื่นพลาด ความนิ่งช่วยให้เรามองเห็นได้ละเอียดเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในน้ำเสียง ในสีหน้า หรือในความเงียบของอีกฝ่าย ซึ่งบ่อยครั้งเป็นข้อมูลที่สำคัญกว่าคำพูด นิ่งเพื่อประมวลไม่ใช่แค่รับรู้ คนทั่วไปฟังเพื่อตอบ แต่คนฉลาด นิ่งเพื่อคิดอย่างมีโครงสร้าง พวกเขาไม่รีบสรุป แต่ใช้ความนิ่งเป็นพื้นที่ให้ความเข้าใจได้เติบโต จึงเข้าใจสถานการณ์ได้ลึกกว่าผิวเผิน นิ่งเพื่อวางตัวให้เหนือเกม ในบทสนทนาที่ซับซ้อน หรือการเจรจา คนที่นิ่งคือคนที่ไม่ถูกชักนำโดยอารมณ์ เขาจะเลือกตอบเมื่อเห็นครบทุกมุม ไม่ใช่ตอบเพื่อชนะ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนแบบนี้น่าเชื่อถือ นิ่ง เพื่อฟังใจมากกว่าฟังแค่คำพูด ความเข้าใจเชิงลึกไม่ได้มาจากหู แต่มาจากใจที่สงบ คนฉลาดจะใช้ความนิ่งในการฟังสิ่งที่อีกฝ่ายไม่ได้พูด ฟังความกลัว ความลังเล หรือแม้แต่ความเจ็บปวดที่ถูกซ่อนไว้ และนั่นคือความเข้าใจที่ไม่มีเครื่องมือใดวัดค่าได้ ความนิ่งที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ไม่พูด แต่คือฟังด้วยใจที่ไร้อคติ คนฉลาดใช้ความนิ่งเพื่อฟังสิ่งที่ไม่มีใครพูด เพื่อเข้าใจสิ่งที่ไม่มีใครอธิบาย และเพื่อมองเห็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่รีบมองข้าม ดังนั้น ถ้าคุณอยากเข้าใจอะไรให้ลึกซึ้งกว่าตาเห็น จงนิ่งให้มากพอเพื่อให้ใจได้ฟัง
ห้า ความนิ่งไม่ใช่การหนี แต่เป็นการเลือกที่จะควบคุม หลายคนอาจคิดว่าความนิ่งคือการหนีปัญหา แต่จริงๆ แล้ว คนฉลาดใช้ความนิ่งเพื่อเลือกเวลาที่เหมาะสมในการพูดหรือทำสิ่งต่างๆ ซึ่งทำให้ทุกการกระทำมีพลังและผลลัพธ์ที่ดีขึ้น เมื่อเราเงียบ คนบางคนอาจมองว่าเรากลัว เมื่อเราไม่โต้ตอบ บางคนอาจคิดว่าเราแพ้ แต่คนที่นิ่งเป็น รู้ดีว่า ความนิ่งไม่ได้หมายถึงการยอม แต่คือการควบคุมเกมโดยไม่ต้องเสียงดัง เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยอารมณ์ร้อน การนิ่งคืออำนาจที่แสดงออกโดยไม่ต้องใช้เสียง ความนิ่งอาวุธลับของการควบคุมตนเอง นิ่ง เพื่อไม่ให้สถานการณ์ควบคุมเรา คนทั่วไปมักถูกสถานการณ์กระตุ้นให้ตอบโต้ทันที แต่คนฉลาดรู้ว่าถ้ารีบตอบ เรากำลังถูกควบคุม พวกเขาเลือกนิ่ง เพื่อควบคุมตัวเองก่อน และจึงควบคุมสถานการณ์ นิ่ง เพื่อหยุดความโกลาหลภายใน เมื่อใจว้าวุ่น สมองจะทำงานผิดพลาด ความนิ่งจึงเป็นเหมือนเบรกฉุกเฉินของจิตใจ ช่วยให้เราคิดอย่างมีสติ แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์นำ นิ่ง ไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่คือการสงบอย่างมีพลัง ในเวลาที่คนส่วนใหญ่เสียงดัง พูดมาก แสดงออกเกินจำเป็น คนที่นิ่งกลับโดดเด่น เพราะเขาควบคุมตัวเองได้ และความสามารถนั้นเป็นสิ่งที่โลกให้เครดิตสูงสุด นิ่งเพื่อวางหมากไม่ใช่ยอมแพ้ คนฉลาดใช้ความนิ่งวิเคราะห์ข้อมูล มองเกมให้ชัด ก่อนจะเดินหมากต่อไปอย่างเหนือชั้น เพราะบางครั้งการพูดหรือเคลื่อนไหวเร็วไป ก็เท่ากับเรากำลังเผยไพ่ให้คนอื่นเห็นหมด เปรียบเทียบการนิ่งของคนฉลาด versus คนทั่วไป สถานการณ์ คนทั่วไป คนฉลาดที่นิ่ง โดนต่อว่า ตอบโต้ทันที นิ่ง ฟัง วิเคราะห์เจตนา โดนใส่ร้าย แก้ตัวเสียงดัง นิ่ง แล้วแสดงข้อเท็จจริงในเวลาที่เหมาะสม เจอคำพูดเสียดสี ตอบกลับทันที นิ่ง แล้วเลือกตอบกลับอย่างมีชั้นเชิง มีความขัดแย้ง เผชิญหน้าแรงๆ นิ่ง เพื่อควบคุมบรรยากาศ แล้วพูดให้ได้ผล ไม่ใช่แค่ได้พูด ฉะนั้น คนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้คือคนที่ควบคุมทุกสถานการณ์ได้ ความนิ่งไม่ได้หมายถึงการถอยหนี แต่คือการเลือกถอยออกมา เพื่อมองภาพกว้างและเข้าใจลึกในสิ่งที่เกิดขึ้นจริง คนฉลาดไม่กลัวจะนิ่ง เพราะพวกเขารู้ว่า คนที่เงียบในเวลาที่ควรเงียบ คือคนที่กำลังเตรียมพร้อมจะพูดในเวลาที่ได้ผลที่สุด บทสรุป ความนิ่งคือกลยุทธ์ลับที่คนฉลาดใช้เป็นเครื่องมือสำคัญในชีวิต มันไม่ใช่แค่การเงียบ แต่คือศิลปะแห่งการจัดการอารมณ์และสถานการณ์ ความนิ่งช่วยให้เราคิดก่อนพูด ฟังก่อนตัดสิน และอยู่เหนือสถานการณ์ ถ้าคุณฝึกนิ่งอย่างมีสติ แม้ในความวุ่นวาย คุณก็จะเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในห้อง